วัสดีค่ะปาต้าคิเช่นค่ะ
มาทำเมนูอะไรคะ
สตอเบอรี่ชีสพายค่ะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
ครีมชีสและสตรอเบอรี่
แล้วก็
ขนมปังกรอบ เนยละลาย โยเกิร์ต นมข้นจืด นมข้นหวาน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปัดขนมปังกันก่อนนะคะ ได้เลยเหรอ ใส่ในชามผสมค่ะ ได้เลยเหรอ
อันนี้ใส่อะไรคะ
ใส่เนยละลายค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังคนอยู่ค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันนะคะ ก็งั้น ทำได้แล้วว่า
อันนี้ก็ได้ค่ะ
มันก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำครีมกันนะคะ
โหดอ่ะ
จะมาทำครีมกันนะคะ ใส่อะไรก็ดีอ่ะ
ใส่โยเกิร์ตเลยค่ะ
เปลือกมันหกมันใส่กันเต็ม ปี๊ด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  ต่อไปก็ใส่นมข้นค่ะ เฟี้ยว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  เฟี้ยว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  ต่อไปก็เป็นนมข้นจืดค่ะ
โอเคค่ะ
ต่อไปเรามาตักอะไรกัน
<laughs> ครีมค่ะ
เรามาตักครีมกันค่ะ มันจะหลดอ่ะ มีแต่ช่วยใส่อ่ะ
ค่ะ มันต้องเอาช้อนใหญ่ไหมล่ะคะจะได้ง่าย
ถ้าตักก้อนใหญ่ หก เอาดีพอเพราะว่ามันก็ก้อนใหญ่อยู่แล้ว ใส่เลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ อันนี้อีกสองอันจะทำเอง
ๆได้ค่ะ
ต่อไปใส่แยมค่ะ เร็วๆหน่อย ก็ติดเอาข้อไหนก็ได้เหรอ เสร็จแล้วค่ะ
ขอดูขนมหน่อยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
น่ากินมากเลยค่ะ ขอกินหน่อยได้ไหมคะ
ติดถ้วยหนึ่ง ถ้วยนี้ ต่อไปก็เลือกไปหามัมมี่ เสร็จแล้วกินได้หรือยังคะ
กินได้เลยค่ะ กินเลยไหมคะ อร่อยไหมคะ
Good.
อร่อยนะคะ
มีใครว่าไงคะ?